นี่เกรเข้า EP 2 แล้ว เฮ้ย กะให้จะเจมด้วยว่ะ Thank you หลาน โอเค มาเล่นต่อจากคราวที่แล้วดีกว่า คราวนี้เล่นให้จบไปเลยดีกว่า <coughs> มีคำถามท้ายคลิปด้วยวันนี้ รอดูให้จบท้ายคลิป ได้ฟังคำถามซะ ต้องดูให้จบด้วย ไม่งั้นไม่ได้ฟังคำถามแน่ <coughs> อู้ ด่านชอบดี มีอะไรบ้าง โอเค ไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือก็ทำเป็น EP ธรรมดาไปเลย ไปแกส้นตีนบ้านกูดิ <laughs> โอ้ บ้านมันก็ปกติดีนี่ บ้านมันนี่ มาเลย ไอ้มันอยู่หลังกู แต่ว่าโอเค ไปอยู่หน้าไป โอ้ แล้วก็ซื้อของด้วย โอเค ก็ไม่น่าผิดนะ ฆ่ามันให้มัน พอได้ไปตัวเดียวตีฐานไม่ได้แตกเลย เฮ้ย เฮ้ย กูไม่เฮียอะไรวะ ใส่แม่งอย่างเดียวเลย โอ้ บ้านมันหิวจะเสร็จแล้ว พวกมึงก็ไม่ตีบ้านมัน อย่าคุมนักดาบเด้ โอ้ย มันโล ตั้งมันตรงนี้ ใกล้ตีบ้านใกล้แตกแล้ว ตีภายใน1 นาที 19 ซิลเวอร์ ไวกิ้ง โอเค เปิดได้เลย โอ้ ล็อกดาบมา ตอนนี้ทำอะไรกัน เอ้ย ไปตีรั้วให้แตกดิ รั้วมันทำมาจากหิน อันจริงก็เรียกว่าแพ้มากกว่า แต่เกมแม่งดีกว่ารั้ว ไป เดี๋ยวจัดการเอง ไหนตัวไหนไม่ซ่าอยากเข้ามาก่อน โอ้ย โอ้ย ไปเอามาอีกตัวนึงดิ มาเลย ฮีบ ปัง ตายรัวๆ ตายรัวๆ จังหวะนี้ โอ้ย สายฟ้าฟาดใส่ โอ้ย ตุยเลย เอามาอีกตัวหนึ่ง ตีบ้านมันอย่าให้มันมีกองทัพ กูมาแล้ว โอ้ ตีไม่ได้ เฮ้ย ตายแล้ว ตายละ เฮ้ย ใส่อย่างเดียวเลย ฮ่าฮ่า ตีบ้านมัน ใช้ความสโลว์มาบุกป้องบ้านมันได้ เฮ้ย มันออกมาจากบ้านแล้ว กลับ กลับเดี๋ยวนี้ กลับเดี๋ยวนี้ ไม่กลับมึงตาย ขอตีก่อน ยังไงแล้วก็ดูดเลือดมันได้ แล้วดูดมาให้หมดเลย เอามันสักตัวนึงดิ เอิ้นไปยืนอยู่หน้ามัน มันยิงไม่ได้หรอก กูบอกให้ยืนชิดไอ้สัตว์ ไม่ใช่ยืนโงน แล้วใครมันไม่ยืนชิดวะเนี่ย ฮ่าฮ่า ไม่ ตายแน่มึง ตายแน่ ตายเวะ ตายดิวะ ตายพร้อมกับบ้านแกไป เออ เรียบร้อย ตายพร้อมกับบ้านจริงด้วย มันตายปุ๊บบ้านแตกปั๊บเลย 2 ที่ 10 เปิด ทำไมเมื่อกี้ชนะไวกว่าวะ หุบปากไอ้ไก่เวร ถึงเวลาด่านสุดท้ายแล้วสินะ มันอยากรู้ด่านนี้มันยาก ยากเกินละ กูต้องเอาแบบนี้ โอเค มีติดที่นี่มันจะคือ มันจะเสกไอ้เจ้าสิ่งที่เรียกว่ากิฟฟอนมาได้ เพราะงั้นเราจะไม่ยอมแพ้มันค่ะ เราจะเอาทุกอย่างที่เรามีไปจัดการมัน มีสิ่งที่มันจะเรียกกิฟฟอนออกมาจริงๆ โอเค เสกมาเร็วๆ แกไม่รอดแน่ วิ่งมาละ วิ่งมาละหนึ่งตัว วิ่งมาละหนึ่งตัว เอามันเข้าไปใส่เลย มึงวิ่งเข้ามาหนึ่งตัว กูวิ่งเข้าไปหนึ่งตัว เอ้ย หลบเหรอ หลบเหรอ รุมสอยหน้ามันเลย เออ นั่นแหละ ดีมาก นักไม่ต้องตีก็ได้นะ โอเค ไปบุกเลยทีเดียวเลย มาเชิญ โอ้ กูบอกอย่าตี เพราะกูยักษ์กูจะตีเอง หลบมาดิ กูนำเอง โอเค มันหน้ากูเดี๋ยวนี้ มันยิงกู มันจะยิงกู มันยิงตูดกู ฟันกับมันเลย ไหน เอาขุดเร็วก็ได้ ขุดเร็วก็ได้ ตืบเลย ไอ้ควันงั้นกูทำลายบ้านมึงทิ้งเลย บ่ม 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 อุ้ย ซอมบี้ขึ้นมาโคตรเยอะเลย ดีนะทำลายก่อน โอ้ย ไอ้ของฟรีนี่แหละ เย้ แล้วก็ตัวดีดซี เอาไปฟาร์มสัก 40 ตัว โอเค แค่นี้แหละ โอ้ย ผิด เอ้ย ลืมอะไรบางอย่างไป คำถามท้ายคลิป คำถามท้ายคลิปก็คือ ถ้ามึงต้องมา PVP กับตัวละครโง่โง่หลายด่าน จะเอาตัวอะไรไปชนะ เป็นตัวอะไรเนี่ย แบบตัวเสกอะ ตัวอะไรก็ได้ ตาละหนึ่ง ตาละหนึ่งตัว ไม่ลงที่ฟัน ต้องมีสมองหน่อย หนึ่งอย่างใช้หนึ่งครั้งต่อตาหนึ่ง ในการผ่าน ซึ่งกูไม่ทำ แต่ถามมาก่อนนะ โอเค พอแหละ